อยู่
สะบัดผมด้วย
<coughs> เรียบร้อยละ
เกลียด ต่อไม้ได้ไหม
ไม่ได้ โอ้ยยังไม่มาสักคนเลย
จะผัดดอกไหม
ก็เดี๋ยวจะผัดปลาหมึก
จริงๆอ่ะต้องไลฟ์ทวิตเตอร์
ไม่ไม่เป็นไร
เอาดอกออกเอาดอกไปด้วยใช่ไหม
อืม
เอาดอกไปด้วยใช่ไหม
ใช่
เราจะผัดดอกใส่ไอ้นี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ก็ผัดดอกก็แยกดอกไง เราเอาขวดน้ำเทไปหน่อย
เป็นน้ำเทไปไหน มันใกล้ไปเลย เออแล้ว
ไว้สี่สิบเอ็ดคนแล้ว สวัสดีค่ะ <coughs> นี่นะครับวันนี้เราจะมาตำส้มตำนี่เพิ่งไปซื้อมาปลาหมึก สดๆเลยเห็นไหมเห็นไหมปลาหมึกสดๆเลย เอามะละกออะไรออกมาด้วย นี่ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก นี่ปลาหมึกปลาหมึก ขั้นแรกเราต้องแบบ ต้องเอา ก่อนนะ ต้องเอาต้องเอาคลี่มันออกก่อน เดี๋ยวมันไม่สุภาพต้องพูดคลี่ เดี๋ยวก่อนนะ เอากระมังเทน้ำเปิดน้ำใส่ให้หน่อย นี่ส้มตำ อุ้ยห้าสิบเก้าคนละ ใครมีอะไรจะถาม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 มาได้นะจ๊ะทุกคนวันนี้
กดเลยบอกเลย
วันนี้ วันนี้มีคำตอบให้ วันนี้มีคำตอบให้ทุกคนนะจ๊ะ
อุ๊ยแม่
ปลาหมึกสดมากบอกเลย ที่เพิ่งไปซื้อที่ตลาดมาเมื่อกี้เอง อย่างขั้นแรกขั้นแรกเราต้องเอาพวก คุกคลี่มันออกก่อนพวกตามันออกก่อน ไม่งั้นมันจะกินไม่อร่อยเนาะ ไม่งั้นมันจะกินไม่อร่อย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย เธอเอากระมังให้หน่อย
นี่ไง
อ่า เดี๋ยวกันนะหิวแล้ว กันนะ วันนี้มีงุ้งงิ้งไหมคะ วันนี้ไม่มี เฮ้ยมันมันมีอีกลูกหนึ่งที่ยังไม่ได้ที่ที่ยังไม่ได้ปอกที่ที่ยังไม่หมดอ่ะเธอ
หน่อยเดียวเอง
เอานั้นมา เราจะไม่ได้เน้นปลาหมึกเธอเอ้ยไม่ไม่ไม่ได้เน้นแบบ
มะละกอ
เออ เราเน้นปลาหมึก
หายแล้ว มาดูนี่
ปลาหมึกคือใสมากทุกคน นี่เนี่ยเห็นไหม อะไรนะ อ๋อ อุ้ย ชอบเวลาที่พี่ ที่พี่ถ่าย อ๋อ ขอบคุณมาก นี่นี่นี่ปลาหมึกปลาหมึก นี่ปลาหมึกปลาหมึก สดสดเลยเนี่ย พี่พูดไปแกง ให้พี่แกงอะไรอ่ะ เดี๋ยวกันนะ
เด็กหน่อไม้
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ขอล้างปลาหมึกก่อนนะ หิว แน่
มะนาวลูกเดียวพอไหม
ไม่พอเธอ ไอ้ต้องใส่เยอะๆพริกด้วยนะ
เดี๋ยวหันกล้องไปทางไหน
หันกล้องมาทางฝั่งผม นี่
ทำไมเหรอแม่เล็กกลัวโป๊เหรอ
เสียงมันเข้านะเธอ ได้ยินอยู่
แม่เล็กเดี๋ยวช่องแม่เล็กก็เกิดอมยังไงให้เขียวอ่ะ นี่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 เขาไลฟ์สดอยู่
เฮ้ย เออ เบาๆ เสียงแทรกเข้าไป
อุ้ยแรง อุ้มหมาไปหวัดดีหน่อยค่ะไปไหนอ่ะ
นี่กำลังหั่นหั่นปลาหมึกละ
เฮ้ยยังไปไม่กี่ลูก
รายได้ ข่าวส้มตำได้ข่าวส้มตำอร่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ยร้อยกว่าคนละ อุ้ยขอบคุณมากทุกคน
รู้สึกว่าแฟนคลับจะถามว่าไม่เห็นมิกกี้กับแพนด้านานแล้ว
พอได้ปลาหมึกปั๊บเดี๋ยวเรา อ้าว ขยะมีไหนน่ะ
ขยะอยู่นี่
เอาไปทำไม ยังไม่เผ็ด
ขยะอะไร
เนี่ยที่อยู่ตรงนี้อ๋อนั่นอยู่ใน
ยังไม่ได้จับอะไรเลย
อ๋อ เอออยู่นั่น นี่ เราต้องหั่น เราต้องหั่นเป็นแบบอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
พริกกินไง
แป๊บหนึ่ง แซ่บอยู่เด้อวันนี้ เดี๋ยวต้องต้มต้มปลาหมึกก่อน อยู่กันนะ เธอ ขยับกล้องให้พี่หน่อย
เสียบไปตรงไหน
ขยับมาตรงนี้ แป๊บนะเออ พ่อจะได้
เวลาพี่ทำมันจะเห็นแต่หลังอะดิ
ไม่เป็นไร ไม่เพราะว่าฉันจะฉันจะป๊อกกับไฟไง
อ๋อ
เอาเธอเธอถึงนี้เดี๋ยวจะจะจะเปิดไฟก่อน
เปิดแสงกล้องเหรอ
ไม่เปิดไฟนี้ดิไฟแก๊สดิ
เอาเยอะไหม
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ หวัดดีมอมอหวัดดีเมย์พอตเตอร์สุดสสวัสดีทุกคนโห อันอันอะไรไม่นาน <laughs> แป๊บหนึ่งนะ
เอาน้ำเยอะไหมอ่ะ
ไม่ต้องเยอะ พอแล้วพอแล้ว
ครึ่งหนึ่งพอ
พอแล้ว อันนี้คือกำลังจะจุดไฟ นะ แป๊บหนึ่ง น้ำน้ำเยอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันร้อนช้า อ้าว อุ้ย อุ้ย ตกใจ แก๊สตก ตกใจแก๊ส ตกใจแก๊สแก๊สแก๊สมันดัง เอาใหม่ใหม่ใหม่ นี่ เดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่ อ้าว นี่
พริกพอไหมดู
อีกหน่อยหนึ่ง เพราะปลาหมึกเยอะ
มันจะเผ็ดไปเปล่า
ไม่ปลาหมึกเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะอันนี้เธอ เดี๋ยวมันก็จะจืด นี่ อันนี้คือตำปลาหมึก นี่ มีกรุ้งด้วย มีกรุ้งด้วย เห็นไหม กรุ้ง เดี๋ยวต้องปอก เดี๋ยวต้องเอาหัวมันออกก่อน แล้วก็เอา เอา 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 เอาหัวมันออกด้วย แป๊บนึง
เรียกไปไหนอ่ะ
ไก่ ไก่หมาอยู่นั่นน่ะ
ไก่ไก่มิกี่เหรอ
เออ เออ นั่น
แต่เออดีเลย
อะไรก็ไก่มิกกี้แพนด้าล่ะ
นี่ไงก็อยู่ด้วยกันแบบแพนด้าก็อยู่นี่
โอ้ยร้อยยี่สิบสามคน ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ด้วยนะ กดแชร์ กดแชร์ด้วยนะ ทุกคนอยากกดกดแชร์ด้วย นี่
ฝากพิธีกรหน้าใหม่ด้วย
เดี๋ยวนะ คุณมีเวลาอีกห้านาทีไว้ เดี๋ยวก่อนกะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาหัวมันออกไปเอ้ย เธอเธอเธอเอาหัวหัวใหญ่ออกมาด้วย
ออกมาแล้ว
เออพ่อเดี๋ยวจะต้องผัด ผัด เออลืมเอาหัวออก เออลืมเอาหัวออก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดีนะบอกก่อนเนี่ย
ใช้ต้นหอมด้วยไหม
เนี่ยต้นหอมอยู่นี่แล้ว ไอ้ฝักไอ้ผักกำปืนน่ะ
ไอ้นี่นะ
ภาษากลางเขาเรียกว่าขึ้นช่าย
อันนี้บะใจใช่ไหมอันนี้ทิ้งเลยนะมันเน่าแล้ว
เออมันเน่าแล้วไม่เอา คุณมีเวลาอีกสิบห้านาที อย่าเร่งสิ
เสียดายอ่ะ
เธอช่วย
แกะ
เออแกะกุ้งหน่อย
แกะหัวกุ้ง
แกะกุ้งเออแกะกุ้งกุ้งไม่ทันน่ะ อู้ร้อยยี่ร้อยยี่สิบหกคนขอบคุณมากๆทุกคนเนี่ยแสดงว่ามารอ มีใครจะถามอะไรมา มีใครจะถามอะไรไหม
โฟโต้บุ๊กอะถามไหม
มาขโมยสูตรอีกแล้ว เปิดลัคกี้แฟนจุ่มแจกส้มตำ
เดี๋ยววันแฟนตายจะเปิดบูธขายเอ้ยจะเปิดบูธแจกส้มตำ
ตำเองนะ
ฮะ คุณรู้ตำสิ
อืมแล้วกูจะมีเวลาเลย มันพูดไปเรื่อย เห็นแล้วหิวเลยค่ะ มีมีส้มตำพี่กำลังเนี่ยกำลังกำลังจะลวกกุ้งกับลวกอ่าปลาหมึก เพื่อที่ตำส้มตำเธอเอาผักอันเนี้ยผักอันเนี้ยล้างแล้วเอาเอารากมันออก
ลากมันออก
ใช่
อันนี้คือเราขึ้นไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
ปลาหมึกในเนี่ย
ยังยังไม่ได้ขึ้นเพราะว่า เดี๋ยวไว้
ไม่เพราะเดี๋ยวถ้าผมล้างไปมันจะ
เอาขึ้นหมดละ เนี่ยจะจุ่มแล้วนะ เดี๋ยวจะจุ่มแล้ว ร้อนละเดือดละ อืม
หอมหอมหัวใหญ่เยอะไหม
สองหัวเลย
สองเลยเหรอ
อืม เหลืออันนี้ไว้ผัด พอหรือเปล่าวะ เดี๋ยวกันนะคิดถึงมิกกี้มิกกี้อยู่แถวนี้แหละ วิดีโอมีวิดีโอคอล มีวิดีโอคอลไหม มี อ่ะลวกเลยก็ได้เรื่องหมดเลย กำลังกำลังเอาอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งกำลังเด็ดกุ้งอยู่ <coughs> ตอนแรกอะตอนแรกที่จะชวนนพเก้ามา แต่มันบอกว่าอุ้ยพี่เดี๋ยวผมขอพักผ่อนก่อนแน่ อุ้ย
เราถึงแล้วมิกิ
ขึ้นหมดแล้วใช่ไหมเอาผักลงแล้วนะ ขึ้นหมดแล้วใช่ไหม
อุ้ยเธอโต๊ะ
โอ้โห
<laughs> โอ้ย อะไรของเธอเนี่ย
นัตตี้
กระเด็นไกลมาก
หัวหอมนี่กระจายเลยนะ ดูมะเขือเทศสิเนี่ยช้ำหมดแล้วมึง
มีใครอยากกินด้วยเปล่าเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยเป็นไรอะลูกไปหาหมออีกไหม เพิ่งไปมานะ
เฮ้ยเธอเธอมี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 น้ำแข็งไหม
ไม่มีเดี๋ยวผมเดินไปซื้อ
โอ้ยเอา
นี่ไงน้ำแข็ง
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นนั่นเอาเอามาเดี๋ยวจะเอาแช่จะเอาแช่นี่ เอาแช่ปลาหมึก
อ๋อไม่ต้อง
เจ๊ ไหนแม่ดูสิ
เมานพเก้าให้ฟังหน่อยเมาอะไรดีอ่ะ อ๋อเมาอะไรดีหรอ เมาว่า <coughs> รูปในเครื่องนพเก้าเยอะมากเลยนะจะบอกให้เครื่องอัพก็เหมือนกันเยอะมากบอกเลย แต่ว่าไม่ยอมเอาลงกันอืม ไม่รู้ว่าทำไมคืองงเหมือนกัน
อ่ะ
เอาใส่เอาใส่ถ้วย
ต้องเอาปลาหมึกลงก่อน จะได้เอาน้ำแข็งใส่ข้างล่าง
เอาน้ำดิเทน้ำ
เป็นน้ำอะไรนี่ไง
ไม่เอาใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้ เอาสีดำอ่ะสีดำอ่ะ
อันนี้เหรอ
เออเออนั่นน่ะ
เทใส่น้ำแข็งใส่
เออเอาน้ำแข็งใส่แล้วเอาน้ำใส่นิดนึง เดี๋ยวกันนะกำลัง กำลังแช่ แรงมากเก็บไว้ดูเองเออไม่ก็บอกให้ปล่อยก็บอกให้ปล่อย บอกให้ปล่อยแล้วแต่ไม่ยอมปล่อย พี่ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด <laughs> ก็ ประเด็นคือถ้าเกิดว่าพี่เปิดร้านส้มตำอ่ะจะไม่มีใครมาดูนพเก้า <laughs> พี่เปิดไม่ได้ เดี๋ยวนะ เธอเธอขอขอนี่หน่อย
อ่า ไม่ฉีดยาไปไม่ถึงสองอาทิตย์เป็นอีกแล้วเหรอ
อะไรจะไม่สบายอีกแล้วเหรอ
เวลามันอาบน้ำมันชอบเป็นอย่างนี้เอาแล้วทำไมต้นหอมทิ้งไปอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
มันเน่าแล้ว
เน่า
ไปเก็บแต่หัวข้างนนไว้สิเนี่ย
เก็บไว้ทำอะไรทำเมื่อไหร่ รอเวลามันก็เน่าอีก เดี๋ยวพี่วุฒิก็ซื้อมาอีก
พี่วุฒิทำทำทานกี่คน ตอนนี้พี่อยู่กันสามคน <laughs> พี่อยู่กันสามคนจ้ะอุ้ยร้อยสี่สิบเจ็ดคนขอบคุณมากๆทุกคน จะบอกว่าต้องขอบต้องขอบคุณทุกคนมากๆเนาะที่สำหรับเอ่อสำหรับการอุดหนุน Photo Book Photo Book แต่ยังไม่ปิดนะ ยังรับอยู่ เธอเธอต้องล้างก่อนเธอต้องล้างเออไม่ล้างล้างกระมังก่อน
ล้างแล้ว ขาดเนี่ยเหรอ
เออ ล้างถาดก่อน เออ อุ๊ย
ว่า
โอ้โห ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก โอ้โหทุทุลักทุเลมากเลยนะ จะบอกให้ฝนก็จะตก ฝนก็จะตกเนี่ย พี่อะต้องต้องต้องจุดธูปไหว้เลยนะ
ปักตะไคร้กลับหัวไปสามต้น
ตกมากกว่าเดิม
โอ้แต่ฝนมันไม่ตกแดดแดดไม่มาเลยนะ
<laughs> อุ้ย เออพอพอปักปั๊บแล้วแบบไม่มาเลย คือแบบมันมัวแต่สลัวสลัวทั้งวัน
สุดท้ายก็ตก
กันนะ
นพเก้าตัด
พี่วุฒิส่งอะไรผลงานเนาะ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน จะจัดเข้าค่ะคือจริงๆอ่ะจะจัดเดือนเดือนเกิดนี่แหละ แต่ว่าต้องดูสถานการณ์คือการใส่พริก นี่นะ ทุกคนแชร์มาอีกรอบหนึ่ง นี่เนี่ยคือพริก ชัดไหม พริกกับกระเทียม